ยืดอกรับเป็นคู่อักษรย่อดิวอริสราออกโรงมาป้องหวานใจเซบาสเตียนลีแบบร่ายยาวม้วนเดียวจบหลังโดนแฉปมแฟนดาราสาวคนดังเบี้ยวหนี้ค่าอาหารค่า พี อาร์ พร้อมงัดหลักฐานฟาดกลับแบบจุกๆเรียกได้ว่ามีโมเมนต์แฮปปี้อิ่มสุขได้ไม่ทันไรก็เจอกระแสดราม่าวิ่งชนอย่างจังๆเลยทีเดียวสำหรับคู่รักว่าที่บ่าวสาวอย่างดิวอริสราและเซบาสเตียนลีที่เพิ่งจะมีซีนสวีทหวานเวอร์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางทะเลทรายไปไม่ทันไรก็ต้องออกมาร่ายยาวพร้อมทั้งงัดหลักฐานโต้กลับดราม่าร้อนที่โดนโยงปมว่าเป็นแฟนดาราสาวคนดังเบี้ยวหนี้ค่าอาหารค่า พี อาร์ รวมกว่า แปดหมื่นสามพัน บาทซึ่งหลังจากที่โดนจับตามองและโยงเข้าดราม่าดังกล่าวไปแล้วนั้นล่าสุดเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิวอริสราก็ได้ใช้พื้นที่โซเชียลแนบภาพข้อความที่เป็นหลักฐานต่างๆลงไปใน Facebook ดิวอริสราพร้อมออกโรงปกป้องแฟนหนุ่มด้วยการร่ายยาวแจ้งที่มาที่ไปอย่างละเอียดยิบว่าใช่ค่ะข่าวที่ว่ามันคือคู่ของเราสองคนเองแต่ทุกอย่างมีที่มาที่ไปพร้อมหลักฐานพิสูจน์มากมายก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นดิวไม่ได้คบกับเซบาสเตียนนะคะเซบาสเตียนได้ไปเที่ยวจริงในช่วงเวลานั้นๆจนผ่านล่วงเลยเวลามาเป็นเวลา ห้า ปีคุณพีได้มีการส่งข้อความคุยกับเซบาสเตียนเป็นครั้งคราวบ้างตัวเซบาสเตียนอ่านบ้างตอบบ้างและบางครั้งก็ไม่ได้ตอบเลยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้จะมีประเด็นไม่จ่ายบิลนี้คุณพีได้มีการส่งข้อความมาของานทำขอเงินขอรับบริจาคหรือแม้กระทั่งขายของมีค่าของตัวเองจนเวลาผ่านไป ห้า ปีเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาคุณพีได้ส่งข้อความมาพร้อมบิลยอด เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทด้วยความที่บิลบิลนี้ผ่านเวลามากว่า ห้า ปีในตอนนั้นเซบาสเตียนเขาแทบจำไม่ได้หรือไม่มั่นใจว่ามันใช่ยอดของเขาหรือเปล่ามาจากร้านนี้จริงหรือเปล่าร้านทวงจริงไหมเขามีคำถามมากมายเพราะมันนานมากๆแล้วและด้วยข้อความต่างๆที่เขาเคยส่งมาในแนวทางแบบนั้นทำให้เซบาสเตียนไม่อยากจะติดต่อหรือขอรับข้อความจากคุณพีอีกบวกกับตัวเซบาสเตียนตั้งแต่เขาได้คบกับดิวเขาไม่ได้ใช้ชีวิตในรูปแบบนั้นอีกต่อไปแล้วและหลังจากที่มีการเห็นโพสต์ของเขาสิบนาทีดิวได้มีการติดต่อคุณพีไปทันทีหลังจากที่เห็นโพสต์ดิวได้มีการโอนยอดเงินไปให้เขาโดยไม่ขอสนใจเรื่องราวอะไรเพราะมันเป็นอดีตที่ดิวไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นเราแก้อดีตไม่ได้แต่เราคงทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ดิวคิดเช่นนั้นและเพราะดิวอยากให้ตัวเซบาสเตียนและตัวดิวเราเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ในอีกรูปแบบหนึ่งของเราแต่ในที่สุดก็ต้องมาเป็นข่าวตามที่ใครๆเห็นและตั้งคำถามและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ทุกคนมีคำถาม รายละเอียดก็จะประมาณนี้ ดิวจะแนบรูปประกอบต่างๆไว้ให้ดูนะคะ นอกจากนี้สาวดิวยืนยันว่าได้ทำการโอนเงินคืนกลับไปให้แล้ว โดยดิวไม่ขอสนใจว่าจริงๆควรที่จะจ่ายไหมหรือไม่ควรจ่าย โดยดิวขอจ่ายในส่วนนี้เพื่อจบปัญหา และยืนยันว่าทั้งคู่จะทิ้ง ห้า ปีที่ผ่านมาของเซบาสเตียนไว้ข้างหลัง และขอมอบเรื่องราวของเราสองคนมองไปอีก หกสิบ ปีข้างหน้าแทน สุดท้ายดิวบอกว่าเพื่อป้องกันอะไรในรูปแบบนี้อีก หลังจากนี้ถ้าดิวหรือเซบาสเตียนเผลอไปทำให้ใครรู้สึกว่าเราติดเงินอีก รบกวนพยายามติดต่อมา หรือถ้าไม่สามารถติดต่อได้ รบกวนไปแจ้งความ และให้กฎหมายเป็นคนตัดสินได้เลยนะคะ อย่าใช้วิธีแบบนี้อีก เพราะมันจะไม่ work อีกต่อไปแล้ว ขอบคุณค่ะ